ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ลดทุบลดกระหน่ำลดทุกราคานะครับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมนะ เติมเกม PUBG Mobile ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืนถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะ เติมเกมในเว็บนะครับ รับ Richman Coin นะครับ ใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปได้สูงสุด 25% เลยนะ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนะครับ นานสูงสุด 10 เดือน แล้วก็บริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บนะครับ แล้วก็ LINE นะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกไวนะครับ ผ่อนสบายมีเงินคืนนะ ที่สำคัญก็คือเติมแล้วเนี่ย เมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับ 100% นะ ถ้าเกิดว่าใครโดนจับได้เนี่ย ทางร้านนะครับ การันตีนะ ยินดีไม่คืนเงินนะครับ พร้อมทั้งตัวใครตัวมันนะ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ
ครั้งแรกของ Richman Shop ในงาน Thailand Game Show 2024 แจกใหญ่ ROG Phone 8 Pro และรางวัลอื่นๆ จากพวกเราอีกเพียบกิจกรรมและโปรโมชั่นเฉพาะงานนี้เท่านั้น พร้อมสตรีมเมอร์ในงานนี้ที่นี่ที่เดียว เจอกันที่บูธ H2 ในงาน Thailand Game Show 2024 เตรียมสนุกมันส์กันได้เลย
คนที่ไปงาน Thailand Game Show เนี่ยอย่าลืมนะ แวะไปที่ร้าน Richman Shop นะครับ ไปออกบูธด้วยนะ เฮ้ย โอ้โห แม่ลงมาตรงหน้าเลย เกินไปนะ ปืนไม่มีด้วยนะครับ เรา เอ้ย โอ้โห บนหลังคาเพียบเลย ยิงไม่โดนเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ ยิงฟรีสปอร์ต ขอ เอ้ย กระสุนหมด จะหนีไปไหน รอก่อน เดี๋ยว สวย เจอกับโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย แล้วก็ที่สำคัญคือแจกโทรศัพท์มือถือนะครับ เอาไปเล่นเกม PUBG Mobile ได้นะครับ เสียงเท้าอยู่ด้านล่างกำลังขึ้นมา นี่ไง เฮ้ย โอ้โห หลบพอดีเลย เอาตัวนั้นก่อน ใครมีปืนอ่ะ เอ้า ตัวนี้ ยังไงเนี่ย มาจากไหนก็ไม่รู้ ระวังตัวตรงแท่นตรงนั้นนะครับ สวย มีตัวไกลทางขวากำลังวิ่งมา เขาจะลัดผม โอ้โห ลัดผมไปหมดเลยอะ ใช่ป่ะ ผมได้มา2คิวเองอะ โอ้โห เก็บงานก่อนดีกว่า ทางซ้ายนะครับ ด้านล่าง โอ้โห อย่างเจ็บ ไป ตามเลย น่าจะไม่มียาปั๊มนะ ลาตัวนี้ก่อน มีเสียงเท้าทางขวานะ เนี่ย โอ้โห ไม่โดนเลย ตัวที่คานไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ จะลาดนะ เราตามตัวทางขวา เอ๊ะ เฮ้ย ใครยิงมา ด้านหลังนะ อยู่ไกลเลย สวย เฮ้ย โอ้โห ลงมา กระสุนไม่มีแล้ว เหลือ2เม็ด งานเข้าดิ เราต้องหนีนะ หากระสุนปืนก่อนนะครับ โอ้โห ลงมาตรงหน้าเลย แม่เกือบไป ดีว่าเขาน่าจะไม่เห็นเรานะครับ ไปไหนละ เสียงเท้าอยู่ด้านบนนะ ระวัง เฮ้ย โอ้โห เอ้ย เสียดาย ไม่น่าไปวัดด้วยเลยโห ตรง airdrop ด้านหน้าเรา เฮ้ย เสียงเท้าทางซ้าย มีคนนะ เหมือนว่าจะวิ่งหายไปแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โห ควบม้ามาอย่างเท่ ไปไหนอะ โอ้โห เอ้ย ไม่ทันน่ะ เราต้องตามนะ เฮ้ย เหมือนจะมีคนใช้แวมไพร์บินมา มีเสียงปืนอยู่ด้านหลังเราไกลๆด้วยนะครับ อยู่ไหนวะแวมไพร์ ได้ยินเสียงบินนะเอ้ยเจอละหน้าเรา นี่ไง เฮ้ยทำไรอ่ะโอ้โหจะพุ่งมาต่อยเฉย อย่างกากเลยนะครับแวมไพร์นี่ ไม่ work นะ เก็บงานแล้วก็เราตามไปหาเพื่อนเขาดีกว่านะครับ คนที่เขาใช้เอ้ย คนที่ขี่ม้าเหมือนจะไปบวกกันอยู่ข้างหน้านะ ฟังจากเสียงปืนเนี่ยอยู่ตรงบ่อน้ำพุร้อนหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะ แต่ว่าเสียงปืนเงียบไปแล้วอ่ะเฮ้ยนี่ไงทางซ้ายอยู่ใกล้เลย ผมเห็นม้าอยู่ด้านหน้าเจอแล้วนี่ไงกำลังนั่งมองไปทางซ้ายนะครับไม่ทันสังเกตผมนะ รอจังหวะคนเฮ้ยทางขวาโอ้โหตกใจหมดเลย สวย ดีว่ายิงคนแรกน็อกไปแล้วนะครับ เก็บงานตัวนี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราขโมยม้านะครับแล้วก็ไปหาตามเสียงปืนด้านหน้านะครับ โชคดีว่าจังหวะเมื่อกี้ reflex เร็วนะครับไม่งั้นตายแน่นอนนะ ใครอยากจะ reflex เร็วแบบนี้ต้องสั่งทาโกยากิเบอร์เกอร์จาก MOS BURGER มากินนะครับรับรองว่า reflex เร็วแน่นอนนะ เราขโมยม้าไปดูตรงเสียงปืนด้านหน้าเรานะครับ ทาโกยากิเบอร์เกอร์นะครับชิ้นละ129 บาทนะสั่งผ่าน LINE MAN Grabfood แล้วก็เฮ้ย คนปะเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหอย่างคมเข้าหัวเลย
Marked a location.
แม่คมจัดมีเสียงปืนอยู่ด้านหน้าเรานะครับทางขวานะ ลงจากม้าแล้วก็วิ่งเช็คดูก่อนครับใจเย็นนะไม่ต้องรีบครับเหมือนว่าจะ อยู่นอกวงหรือเปล่านะใช้ม้าวนหาดูดีกว่านะครับมีเสียงปืนอยู่ทางซ้ายด้านหน้าเรานะครับ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมีคนใช้แวมไพร์บินอยู่นะโดนต้องสอยแบบนี้ต้องสอย โอ้ยอย่างคมอ่ะเมื่อกี้ แม่ถ้าเกิดว่าสอยร่วงนี่คือเทพ TikTok เลยนะ วนไปใหม่นะครับเขาเจ็บจัดเลยอ่ะ น่าจะต้องลงมาปั๊มยานะครับอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้วใช่ปะน่าจะใช่อ่ะ โอ้โหกระสุนหมดพอดีเสียดาย แม่ยังเจ็บเลยดูโอ้โห ต้องวนไปอีกรอบนะแม่วนไม่พักเลยนะครับ มีเสียงปืนอยู่ด้านหลังเราทางซ้ายใกล้ๆนะ คนนี้ อยู่ไหนวะ เอ้าเรียบร้อยนะครับโดนวงตายนะปั๊มยาไม่ทันนะครับ เฮ้ยทางขวาเราโดน โอ้โห นึกว่าไม่โดนแล้วนะครับหมดแม็กพอดีนะ มีเสียงปืนอยู่ใกล้ๆนะครับลองใช้ม้า วนไปเช็คดูนะครับ ม้านี่คือถ้าเกิดว่าน้ำมันหมดนี่ไม่รู้ว่าเติมได้หรือเปล่านะครับ ม้ากินน้ำมันนะแม่ ตรงบ้านนี้มีคนปะเฮ้ยทางซ้ายด้านหลัง น่าจะตรงบ้านแน่เลย เฮ้ยเรียบร้อยคนนี้คือล่างเหรอ เฮ้ย สวย เกือบไป จังหวะคืนล่างพอดีนะครับกว่าจะหยิบปืนนะไม่ทันแน่นอนเฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยอุ้ยด้านหลังเฮ้ยเดี๋ยว นอนโอ้โหเกือบ ดีว่าเนินช่วยบังนะครับต้องปั๊มยานะ อุ้ยเกือบไปอ่ะ ผมว่าคนที่ยิงมาตรงบ้านนะที่เขาใช้ M4 น้ำแข็งน่าจะเป็นตัว แวมไพร์ที่น็อกไปเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยระเบิดมาว่ะต้องออกนะอยู่ตรงต้นไม้อันตรายนะครับ เราต้องวนออกไปไกลเลยนะครับตรงนี้มันโล่งเกินไปนะแล้วก็ โดนล้อมง่ายนะครับ ขยับมาตรงบ้านเนี่ย เล่นได้อยู่นะครับ มีเสียงปืนอยู่ด้านบนนะ เราเข้าไปในบ้านแล้วก็ขึ้นชั้น2นะครับ ไปเอาตัวบนเนินนะนั่นไง วิโอ้โหเก็บของพอดีเลย ใจเย็นนะ สแนปยิงนะครับ ไม่โดนเลยโอ้โห โอ้โหดินล้วนๆไม่โดนเลยอะ ผมเสียวนะ ไม่รู้ว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่าเอ้ย สวยตายเลยเหลือ3คนนะ เหลืออยู่3คนเนี่ย น่าจะคนละตี้แล้วเพราะว่ามีเสียงปืนนะ เฮ้ยแวบๆเมื่อกี้ นี่ไงโอ้โหอย่างเนียน สวยเก็บงานเลย เจอแบบนี้เข้าที่กำบังก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีที่กำบังนะ เราวางสโมกแล้วก็แปลงร่างเป็นหมาป่าดีกว่าเฮ้ยหน้าเราเรียบร้อย เอ้ยโอ้โหอย่างเจ็บเลย เหมือนจะวิ่งมาตรงบ้านนะแปลงร่างเป็นหมาป่าวิ่งวนเช็คดูนะครับ ฟังเสียงเท้านะครับเช็คดูนะ นี่ไงเจอแล้ว แต่ว่าเราจอดไม่ได้นะครับ วงแรงด้วยเข้าบ้านเอ้ยเข้าวงกันดีกว่า ไปจอดเปลี่ยนร่างหลังบ้านได้นะครับฟังเสียงเท้านะ อยู่หน้าเรา โดนอยู่นะโอ้โหเร็วจัดเลย มีเสียงปืนอยู่ทางขวานะครับต้องระวังด้วย เฮ้ยใจเย็นนะ เขาเจ็บอยู่นะครับเราอย่าวิ่งตามเขานะครับพยายาม วิ่งคนละทางกับที่เขาวิ่งนะครับเห็นปะ เข้าประตูไหนเราไม่เข้าประตูนั้นนะครับอยู่ด้านนอก เล่นไม่ได้นะด้านนอกเนี่ย โอ้ยยังเจ็บเลย มีตัวไกลยิงมานะครับระวังด้วยนะ นี่ก็โยก ตัวซ้ายตัวไกลวิ่งเข้ามาใกล้เราแล้วนะครับ ต้องเอาตัวนี้ก่อนนะเฮ้ย โอ้โหดู นี่ใช้ถุงนิ้วเป็ดส้มปะเนี่ยโอ้โหพุทธคุณแรงกล้านะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะเสียงเท้าอยู่ทางขวายิงดักสวย เหลือคนเดียวนะครับตรงบ้านนะ ใช้ระเบิดได้อยู่นะครับอยู่ในบ้านแบบเนี้ยขยับไป ใกล้ๆแล้วก็อัดระเบิดเข้าไปดีกว่านะครับ โดนแน่ ปาเข้าไปเยอะๆนะครับ เสียงเท้าเหมือนว่าเขาจะถอยไปด้านหลังนะ วิ่งเข้าไปชาร์จนะครับชิดบ้านแล้วก็ใช้ระเบิดให้หมดเลยนะ ยังไม่ต้องรีบเข้าไปชาร์จนะครับ โดนไหม เหมือนจะอยู่ตรงบันไดหรือเปล่านะครับ ไม่โดนเลยอะ เฮ้ยนี่ไง ไม่ยอมขยับนะใช้ไฟนะครับ เผาเลย ออกมา โดน สวยยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซัพพอร์ต
We're the best.
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ